สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องวัดเลิฟกันอีกแล้วเอ้ย Wat Modern Bike นะครับ ผมมีหลายช่องนะครับ อันนี้นะครับเป็นเจ้า Benelli 302 นะครับ Benelli 302 นะครับ อันนี้ก็เอามาทำการ modify นะครับ ก็คือเปลี่ยนปั๊มบนนะครับ เป็นของอะดรีน 19 นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนประกับใหม่นะครับ เป็นประกับแต่งนะครับ นี่เป็นประกับแต่งนะครับ ที่โอ้โหปุ่มเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งสตาร์ทมีไฟขอทาง มีเปิดปิดอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดเลยนะครับ แต่ผมก็ต่อให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ มีสวิตช์ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ มีพร้อมนะครับ นี่โอ้ยังแจ่มนะครับ มีแต่มีอะไรครับ เดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไงนะครับ นี่นะครับ ข้างนี้ก็เปลี่ยนปั๊มเหมือนกันครับ เป็นอาร์เดลีนเป็นปั๊มคาร์ดเหมือนกันนะครับ ที่แปลงใส่กับ 320 นะครับ 302 ไม่ใช่ 320 นะครับ3นี่เขาใช้ได้แบบปกตินะครับ เป็นปั๊มคาร์ดนะครับ นี่ครับดึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะเป็นปั๊มคาร์ดนะครับ เรามาทำการเปิดสวิตช์กุญแจกันดูเลยนะครับว่า นี่มันมีอะไรที่ตื่นเต้นเร้าใจ โอ้โห มันมีไฟนี่เองครับ นี่มันมีไฟครับผม มีไฟครับผมแล้วใช้ยังไง นี่นะครับ อันนี้เปิดปุ๊บเป็นไฟฉุกเฉินขอทางนะครับ ติดทั้งสองดวงนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวิตช์ขอทางเหมือนกันครับใช้ได้สองระบบครับ อันนี้มีสูงต่ำนะครับ นี่มีสูงต่ำนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวติดนะครับ เรียบร้อย ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา แต่ดังนะครับ สตาร์ทรถก็นี่ครับ กดติดเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะดูนี่ครับ ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำครับ ไฟสูง ไฟต่ำกดได้ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับไฟขอทาง นี่ run off จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้ให้ตรงนี้นะครับ นะ run off นะครับปึ๊บปึ๊บก็จะมีประมาณนี้นะครับ กับเจ้า Benelli 302 302 นะครับ R นะครับ เป็น Benelli 302 R ที่มาติดตั้งระบบเบรกปั๊มบนของไอเดลีนทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นชุดคาร์ดด้วยนะครับ กับหล่อๆกันไปนะครับ ฝากติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ กับช่อง Wat Modern Bike แล้วก็ ติดตามเพจร้านด้วยนะครับ กับ Wat Modern Bike นะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ